สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับอาคารพาณิชย์ 2 ชั้นนะคะ อยู่ติดถนนเส้นหลักกบินทร์บุรีนครราชสีมาค่ะ ในคลิปนี้นะคะอยู่ที่หมู่ที่ 4 บ้านเรียบ ตำบลบ้านเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ขนาดเนื้อที่ 2 คูหา พื้นที่รวม 75 ตารางวาค่ะ พื้นที่ตัวอาคาร 48 ตารางวานะคะ หน้ากว้างรวม 8 เมตรค่ะทุกท่าน 2 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ อาคารพาณิชย์ในคลิปนี้นะคะ เคยเปิดเป็นร้านอาหารมาก่อนนะคะ จึงสร้างห้องน้ำไว้เพิ่มค่ะทุกท่าน 1 ห้องครัวภายในบ้านนะคะ ติดเป็นกระจก ประตูบานเลื่อน พื้นปูกระเบื้องนะคะ จนถึงหลังบ้านเลยค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ เทปูนไว้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน มีดาดฟ้านะคะ มีหลังคา แท้งน้ำบนดาดฟ้าด้วยนะคะ มีชั้นวางของบิวอิน เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย เปิดกิจการต่างๆ ร้านค้า ร้านอาหาร ทำออฟฟิศ ทำสำนักงานนะคะ ราคา 4,500,000 บาทค่ะ เจ้าของขายเองค่ะ ราคานี้สามารถคุยกันได้นะคะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.ค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มเอสโซ อยู่ใกล้ศูนย์โตโยต้า อยู่ใกล้โลตัสกบินทร์บุรี อยู่ใกล้วิทยาลัยเทคโนโลยีกบินทร์บุรีนะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงบดินทร์เดชา อยู่ใกล้วัดกลางเมืองเก่า อยู่ใกล้สถานีไฟฟ้ากบินทร์บุรี 2 เจ้าของบ้านขายเองนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ 4,500,000 บาท 2 คูหานะคะ พื้นที่ 75 ตารางวานะคะ ติดต่อสายตรงไปได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะทุกท่าน เราใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ทุกท่านที่สนใจนะคะ ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ